สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาขึ้นหัวข้อ 2.6 นะคะ รูปสามเหลี่ยม 2 รูปที่มีความสัมพันธ์กันแบบมุมมุมด้านนะคะ หรือใช้อักษรย่อว่า มจุดมจุดดจุดนะคะเขาบอกว่าถ้ารูปสามเหลี่ยม 2 รูปมีความสัมพันธ์กันแบบมุมมุมด้านนะคะ กล่าวคือ มีมุมที่มีขนาดเท่ากัน 2 คู่ และมีด้านคู่ที่อยู่ตรงข้ามกับมุมคู่ ที่มีขนาดเท่ากัน ยาวเท่ากัน 1 คู่นะคะ และรูปสามเหลี่ยม 2 รูปนั้นจะมีความเท่ากันทุกประการนะคะหรือครูสรุปให้นะคะก็คือจะมีมุม 2 คู่นะคะที่เท่ากันนะคะและมีด้าน 1 คู่ที่เท่ากันนะคะเรามาดูในตัวอย่างนะคะ ข้อที่ 1เราจะได้รูปออกมาแบบนี้นะคะเรามาอ่านโจทย์กัน จากรูปสามเหลี่ยม FGH นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีมุม HFI เท่ากับมุม HGI นะคะ และ HI ตั้งฉากกับ FG จงพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม FIH เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม GIH นะคะคราวนี้เราอ่านโจทย์แล้วเราได้อะไรคะเราลองมาเติมในรูปนะคะ เราลองมาเติมในรูปนะคะ เขาบอกว่า HFI เนาะมุมนี้นะคะ เท่ากับมุม HGI นะคะมุมนี้อยู่ตรงไหน HFI อยู่ตรงนี้ถูกไหมคะ เท่ากับ HGI อยู่ตรงนี้เติมให้เขานะคะ เท่ากัน ตัวนี้โจทย์กำหนดมาให้เรานะคะ และ HI ตั้งฉากกับ FG HI ตรงนี้ตั้งฉากกับ FG อันนี้เขาบอกอะไรเรา เขาบอกว่าตรงที่มันตั้งฉากกันมันต้องทำไม มันเป็นมุมฉากใช่ไหมคะ มันต้องมีขนาด 90 องศา โอเคไหมคะเราเติมไปให้เขานะ แล้วเขาให้เราพิสูจน์ว่า FIH เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม GIH นะคะ FIH นะคะ เท่ากันทุกประการกับ GIH นะคะเรามาพิสูจน์กันพิสูจน์นะคะอันดับแรกเราดูสิคะ มุมไหนเท่ากันคะ HFI เท่ากันกับมุม HGI นะคะเหตุผลก็คือ โจทย์เขากำหนดมาให้เราถูกไหมคะ นักเรียนดูดีๆนะคะ ถ้าอันไหนที่โจทย์กำหนดให้เราเขียนว่าโจทย์กำหนดให้นะคะ แต่ถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดให้เราจะใช้เหตุผลนี้ไม่ได้นะคะ ถ้ามุมเนี้ยโจทย์กำหนดให้อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ว่านักเรียน พิสูจน์อันไหนมาจะเขียนว่ากำหนดให้อย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องดูนะคะ ว่าเราควรใช้เหตุผลอะไร นะคะ มุมต่อไปค่ะ เป็นมุมไหนที่เราเติมลงไปเมื่อกี้ค่ะ ช่วยกันนะคะ มุม HIF นะคะ เท่ากันกับมุม HIG นะคะ มีขนาดเท่าไหร่คะ เป็นมุมฉาก 90 องศา เหตุผลล่ะคะ เหตุผลก็คือโจทย์ก็กำหนดให้เรา อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เขาบอกว่าตั้งฉากกัน ต่อไปค่ะ ด้านไหนคะ ต่อไปมีด้านอะไร ต่อไปด้าน HI เท่ากับ HI นะคะ ทำไมข้อนี้ครูถึงพูดว่า HI เท่ากับ HI เพราะว่าอะไรคะตรงเนี้ย เหตุผลก็คือเป็น ด้านร่วม ถูกไหม เป็นด้านร่วมนะคะ อันนี้เป็นด้านร่วม นักเรียนดูดีๆนะคะ ทำไมครูถึงพูดว่า HI เท่ากับ HI ทำไมครูไม่ว่า HI เท่ากับ IH ลองมองดีๆนะคะ รูป สามเหลี่ยมสองรูปนี้ เนี่ย มันแค่ สะท้อนกันอยู่ ถูกไหมคะ มันไม่ได้กลับหัวกันนะคะ ถ้ากลับหัวอยู่ ครูจะต้องพูดว่า HI เท่ากับ IH นะ แต่ว่าตัวนี้ มันแค่พลิก เหมือนเราส่องกระจกเนาะ เป็นการสะท้อนนะคะ ครูก็เลยต้องพูดว่า HI ก็เท่ากับ HI นะคะ ดังนั้นสามเหลี่ยม FIH เท่ากันทุกประการนะคะ กับสามเหลี่ยม GIH นะคะ มีความสัมพันธ์แบบ มุม มุม ด้านนะคะ ข้อนี้มีใครสงสัยไหมคะ ถ้าสงสัยนักเรียนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ เดี๋ยวครูมาตอบ หรือถามอยู่ในคลาสรูมก็ได้ ต่อไปมาดูข้อที่2ค่ะ ข้อที่2นะคะ เราจะได้รูปแบบนี้ เรามาอ่านโจทย์กัน จากรูปกำหนดให้ AD ตัดกับ CB นะ AD ตรงไหนคะ AD ตัดกับ CB ตัดกันอย่างนี้เนาะ ที่จุด O จุด O อยู่ตรงนี้เนาะ ถ้า BO เท่ากับ 8 หน่วยนะคะ BO ตรงเนี้ยเท่ากับ 8 หน่วย จงหาความยาวของ DO DO คืออยู่ตรงนี้นะคะ ว่ามันเท่ากับอะไรนะคะ อันดับแรกเราจะต้องมาพิสูจน์กันนะคะ ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้ นักเรียนมองออกไหมคะว่าเป็นสามเหลี่ยมสองรูปอย่างนี้เนาะ สามเหลี่ยมสองรูปนี้นะคะ ว่ามันเท่ากันทุกประการหรือไม่นะ ถ้ามันเท่ากันทุกประการ ด้านที่อยู่คู่กันนะคะ มันก็จะต้องเท่ากัน มีความยาวเท่ากัน เรามาพิสูจน์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมวันนี้โรงเรียนปิดแล้วครับอาจารย์เห็นเมื่อวานยังเปิดอยู่เลย
ค่ะวันนี้เรียนออนไลน์ค่ะ
อ๋อ
เรามาพิสูจน์กันนะคะ เรามาดูนะคะว่า
อืมแล้ว
มีมุมไหนบ้างที่เท่ากัน และมีด้านไหนบ้างที่เท่ากัน
ไม่
นะคะ เราดูจากโจทย์นะคะ
ปิดเลย
นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าตรงนี้
ไม่นานนะคะปิด7 วัน
นะคะ เห็นไหมคะ 1 ขีด ถูกไหม มันก็กับ 1 ขีด ถูกไหม ตรงนี้ 1 ขีดกับ 1 ขีด ถ้าในรูปที่โจทย์ให้มา เขาขีดมาให้เราเลยแบบนี้นะคะ เขาอาจจะไม่บอกอยู่ในโจทย์ตรงนี้ก็ได้เนาะ แต่เขาขีดมาในรูปให้เราเลย อันเนี้ยก็คือโจทย์กำหนดให้เราเหมือนกันนะคะ เรามาดูว่ามีมุมไหนบ้างคะที่เท่ากัน หรือด้านไหนบ้างที่เท่ากันมา ค่อยๆไล่ดูนะคะ ก็จะมีมุม B A O นะคะ เท่ากันกับ D C O นะคะ เหตุผลก็คือเราเห็นอยู่ในรูปเลยใช่ไหม โจทย์ให้มาเลยใช่ไหมคะ เหตุผลก็คือกำหนดให้นะคะ ต่อไปนะคะ เราดูนะ มีมุมไหนอีก มุมไหนอีกคะ มุม A O B เท่ากันกับมุม C O D นะคะ เหตุผลคืออะไรคะลูก เหตุผลคืออะไรคะ เส้นตรง สองเส้น ตัดกันนะคะ แล้วทำไมคะ แล้วมุม ตรงข้าม มีขนาดเท่ากันนะคะ มุมตรงข้ามก็จะมีขนาดเท่ากัน เรื่องนี้นักเรียนเรียนมาแล้วเนาะ นะคะ ถ้ามันตัดกันมุมตรงข้ามก็จะมีขนาดเท่ากันนะคะ เรียนมา แล้วเนาะ มาดูต่อนะคะ แล้วมีอะไรอีกคะที่เท่ากัน นักเรียนลองมองในโจทย์สิ ในรูป มีด้านอะไรคะ ด้าน A B เท่ากันกับด้าน C D นะคะ เหตุผลคือกำหนดให้ถูกไหมลูก ดังนั้น สามเหลี่ยม AOB เท่ากันทุกประการนะคะ กับสามเหลี่ยม COD นะคะ มีความสัมพันธ์แบบมุม มุม ด้านนะคะ ถ้าครูทำมาถึงตรงนี้แล้วจบยัง ครูทำมาถึงตรงนี้แล้วจบหรือยังคะ ยังใช่ไหม เพราะว่าโจทย์เขาถามหาอะไรคะลูก โจทย์เขาถามหาความยาวของ DO เขาไม่ได้ถามว่ามีความสัมพันธ์แบบไหนใช่ไหม หรือว่าเท่ากันทุกประการหรือไม่ ถูกไหม เราต้องทำต่ออีกใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูนะคะ ในเมื่อสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะคะ มันเท่ากันทุกประการนะ แสดงว่า ด้านแต่ละด้านหรือมุมแต่ละมุมก็ต้องมีขนาดเท่ากัน นะ เป็นคู่คู่นะคะ ต่อไปนะคะ จะได้ BO เท่ากับ DO นะคะดูรูปนะคะ
ถึง9 โมงมันก็ไม่ได้เลยเช็คได้เลยว่า
ในเมื่อมันเท่ากันใช่ไหมคะ ด้านที่สมในกันมันก็ต้องเท่ากัน เนาะ เหตุผลก็คือเป็นด้านคู่
มันสิตื่น
ที่
ขายบัตรลงอันเหรอวะ
สมในกัน ของรูป สามเหลี่ยมใช่ไหมคะ ที่ เท่ากัน ทุกประการ
อืม
จะยาวเท่ากัน
<coughs> แต่นี่คันอยู่ของแน่
ในเมื่อสองอันนี้มันเท่ากัน เรารู้ว่า
แสดงว่าเราอยู่ค่ะ
BO
แรกวันนี้
ยาว
แนวค่ะ
8 หน่วยถูกไหมคะ เพราะว่าโจทย์เขากำหนดให้เราถูกไหมอยู่ในโจทย์ เลื่อนไปดูโจทย์สิคะ ตรงนี้เนาะ BO เท่ากับ 8 หน่วยนะคะ โจทย์กำหนดมาให้เรา ดังนั้น DO ก็ต้องเท่ากับ 8 หน่วยด้วย นะคะ ใช้สมบัติของการเท่ากันนะ เป็นเหตุผลนะคะ ข้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้านักเรียนคนไหนสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหรือถามครูในช่องทางไหนก็ได้นะคะ ใน LINE ในเฟซ ได้หมดนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะครูให้นักเรียน จดนะคะ จดตรงนี้ไปด้วย หรือถ้าใครทำได้ก็ลอกแค่โจทย์แล้วก็ลองทำเองดูนะคะ นะสำหรับเรื่องมุมมุมด้านนะคะ ก็จะประมาณนี้ นะคะ นักเรียนคนไหนที่เข้ามาดูแล้วให้ ลงชื่อไว้ใต้คลิปนะคะ ชื่อชั้นเลขที่นะคะ ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ
อิหยัง
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม